สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้ช่วงแรกจะไปคุยถึงมุ้ยซังธีรศิลป์แดงดานะครับ เราจะไปลองวิเคราะห์เหตุผลสำคัญว่าทำไมมุ้ยซังยังไม่เปรี้ยงกับชิมิสุเอสพัลล์นะครับ อย่างที่ทราบว่าชิมิสุเนี่ยผลงานในช่วงออกสตาร์ทสามเกมแรกในศึกฟุตบอลเจลีกไม่ค่อยดีนะครับแพ้รวดทั้งสามนัด ขณะที่ฟอร์มของพี่มุ้ยเนี่ยเกมแรกยิงได้ เกมที่สองเป็นตัวสำรอง เกมที่สามเป็นตัวจริงก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับ ก็ทำให้ฟอร์มยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เมื่อเทียบกับตอนที่เขามาอยู่กับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา อ่ะผมมองว่าสิ่งแรกที่ทำให้พี่มุ้ยยังไม่เปรี้ยงกับชิมิสุเอสพัลล์เนี่ยคือเรื่องของแท็กติกการเล่นของปีเตอร์คามอฟสกี้ โดยชิมิสุถ้าเราเห็นเนี่ยเขาจะเน้นการเล่นในส่วนของปีกเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ แต่เล่นปีกเนี่ยปีกของชิมิสุจะไม่ได้คอสบอลให้กองหน้าลุ้นประตู แต่กลับกันเขาจะเลี้ยงเข้าไปทำเอง พอเลี้ยงไปไม่ได้จะคืนหลังอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับสำหรับชิมิสุเอสพัลล์บอลมันก็เลยไม่ไปถึงในส่วนของพี่มุ้ยเลยนะครับบอลจากริมเส้นนะนะ ไม่เหมือนกับตอนที่พี่มุ้ยอยู่กับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา ปีกของซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเนี่ยเขาเป็นสาย cross บอลเขาไม่ได้สายเลี้ยงกระจุยกระจายเขาได้บอลปุ๊บเขาจะมองหาพี่มุ้ยมองหาแพทริกก่อนแล้วก็เปิดเข้าไปให้กับสองคนเนี่ยลุ้นทำประตูทำให้พี่มุ้ยเนี่ยเลยมีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างโอเคกับฮิโรชิมานะครับซึ่งชิมิสุต้องปรับเลยถ้าเกิดจะ ให้มีกองหน้ามีบทบาทมากขึ้นเนี่ยผมว่าปีกมันต้อง cross บอลมากกว่านี้นะครับถ้าเกิดจะเลี้ยงอย่างนี้เนี่ยกองหน้าก็มีบทบาทน้อยลงแน่นอนขณะที่อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญคือชิมิสุเอสพัลล์เนี่ยเรายังมองไม่ออกว่าใครคือ playmaker ประจำทีมนะครับอย่างเราดูซัปโปโรมีพี่เจชนาทิพย์คอยจ่ายบอลให้กองหน้าอย่างซูซูกิเจโบทอยทำประตู ดูฟอนตาเล่นี่มีเรียวตะโอชิมะแล้วก็ดูทีมอื่นเขามีกันหมดนะครับแต่เรายอมมองไม่เห็นว่าชิมิสุใครคือ playmaker ที่จะจ่ายบอลให้กองหน้าไปทำประตูทำให้กองหน้าต้องลงมาล้วงบอลต่ำทำให้ประสิทธิภาพในการไปทำประตูมันก็ลดน้อยลงนะครับอันนี้คือปัญหาใหญ่ๆเลยนะครับที่ทำให้พี่มุ้ยยังไม่เปรี้ยงกับชิมิสุเอสพัลล์แล้วก็เรื่องของคุณภาพทีมแล้วก็ผู้เล่นด้วยตอนที่พี่มุ้ยไปอยู่กับฮิโรชิมาเนี่ยฮิโรชิมาคือทีมใหญ่นะครับนักเตะของเขาคือระดับท็อปของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นปีกอย่างคาชิวะที่ก็ต้องบอกว่ามีแคนดิเดตทีมชาติญี่ปุ่นอยู่แล้วมีกองกลางอย่างอาโอยามะที่เป็นจอมเก๋าขณะที่ในส่วนของกองหลังหรือแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยก็ดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นชุดอายุเยาวชนต่างๆทั้งนั้นขณะที่ต่างชาติอย่างแพทริกก็คือระดับขึ้นหิ้งของฟุตบอลเจลีกเลยแต่กลับกันมาดูที่ชิมิสึเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะท้องถิ่นแล้วก็บางคนก็เป็นนักเตะดาวรุ่งที่ขึ้นกับทีมอื่นมาไม่ได้ก็มาอยู่กับทีมนี้ทำให้คุณภาพผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันทำให้พี่มุ้ยต้องทำงานหนักมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าต้องใช้ความสามารถมากขึ้นกว่าตอนที่เล่นอยู่กับฮิโรชิมานะครับในมุมมองของผมอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักๆที่ทำให้พี่มุ้ยซังยังไม่เปรี้ยงกับชิมิสุเอสพาวนะครับต้องดูกันว่าจะปรับยังไงแต่ข้อดีในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่มีทีมที่ตกชั้นไงทำให้ชิมิสุเนี่ยได้มีโอกาสลองทีมได้มีโอกาสปรับปรุงทีมเรื่อยๆแล้วก็ล่าสุดนะครับมีนักเตะคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นคนยิงประตูได้ให้กับชิมิสุเอสพาวคือชิมิสุเนี่ยเล่นเจลีกสามนัดยิงได้สองประตูพี่มุ้ยยิงลูกหนึ่งอีกหนึ่งคนคือดาวเตะตัวเก่งของทีมก็คือโชตะคาเนโกะนะครับตัวลุกล่างเล็กๆอ่ะตัวตัวตัวพอๆกับพี่เจชนาธิปคนนี้ผมเห็นมานานและแล้วก็อยู่กับชิมิสุเอสพาวมาอย่างยาวนานนะครับเขาได้ออกมาเผยเหตุผลว่าทำไมฟอร์มทีมตอนนี้ยังไม่เปรี้ยงเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย นักเตะภายในทีมนะครับกำลังเรียนรู้แท็กติกใหม่ของปีเตอร์คามอฟสกี้โดยปีเตอร์คามอฟสกี้เนี่ยเขานำสไตล์การเล่นของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในชุดที่คว้าแชมป์เจลีกปีที่แล้วนำมาปรับใช้กับชิมิสุ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมารินอสเขาจะเน้นโจมตีริมเส้นมันทำให้พวกเอลิกนาคางาวะหรือมาโกสจูเนียร์เนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาเพราะริมเส้นดีมากๆแต่ตอนนี้คามอฟสกี้เนี่ยเลยเอาสไตล์นั้นเนี่ยมาปรับใช้กับชิมิสึซึ่งนักเตะก็ต้องเรียนรู้โค้ชก็ต้องเรียนรู้ด้วยถึงสไตล์การเล่นของนักเตะต่างๆทำให้ยังไม่ลงตัวนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าทุกคนอยู่ในช่วงปรับตัวขับแท็กติกใช่ไหมแล้วก็เรื่องของเวลาก็ต้องใช้เหมือนกันและเขายกตัวอย่างไปว่าตอนที่อังเก้มาคุมมารินอสเนี่ยมารินอสผลงานช่วงแรกก็ไม่ดีแต่ปีต่อมาพอรู้จักนักเตะรู้จักสไตล์แล้วเขาเป็นแชมป์เจลีกได้เขาก็เลยมองปีเตอร์คามอฟสกี้ก็คล้ายๆกับอังเก้ต้องให้เวลาอันนี้เป็นโชตะคาเนโกะนะครับได้ออกมาเผยผ่านสื่อท้องถิ่นของชิมิสึก็รอติดตามนะครับผมมองว่าเป็นทีมที่แฟนบอลไทยจับตาแน่นอนนะครับเพราะอยากให้โชว์ผลงานดีเพราะมีพี่มุ้ยซังอยู่ด้วยและอีกอย่างเนี่ยคนไทยเราก็ติดภาพว่าตอนที่พี่มุ้ยไปอยู่กับฮิโรชิมาเนี่ยเขาเล่นได้เข้ากับทีมมีโอกาสยิงหลายต่อหลายครั้งในระหว่างเกมแต่พอมาอยู่ชิมิสุเอสพาวเนี่ยโอกาสเหล่านั้นแทบไม่มีนะครับซึ่งมันต้องปรับตัวไปและก็อีกอย่างสไตล์ทีมของทีมไหนก็เป็นทีมนั้นมันค่อนข้างแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นประมาณนี้แต่ย้ำอีกครั้งนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเรื่องของพี่มุ้ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันได้ส่วนตัวผมเอาใจช่วยเต็มที่นะครับให้พี่มุ้ยระเบิดฟอร์มให้ได้เพราะว่าเขาปีนี้เนี่ย ตั้งเป้าไว้จะยิงให้ได้หลักเลขสองหลักนะก็ลุ้นกันให้พี่มุ้ยทำได้นะครับอ่ะไปต่อกันที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรกันหน่อยทีมที่มีพี่เจชนาธิปสงกระสินและก็พี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ มีข่าวสั้นๆมาฝากก็คือเรื่องของพี่ตองกวินนะครับไปดูรูปภาพพี่ตองกวินตอนฝึกซ้อมกันหน่อยถึงแม้ในสามแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยจะยังไม่ได้ลงโดยเฉพาะสองแมตช์หลังหลังจากที่เขาย้ายมาเนี่ยหลังจากที่ซังยุนไปทำให้หลายสื่อก็คาดว่าพี่ตองเนี่ยน่าจะขึ้นมาเบียดมือหนึ่งได้แต่ปรากฏว่าสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยซูเกโนะนายด่านจอมเก๋าชาวญี่ปุ่นโชว์ผลงานได้ดีมากๆและต้องบอกว่าติดทีมยอดเยี่ยมเมื่อแมตช์ที่แล้วด้วยนะครับเซฟไปถึงน่าจะสิบแปดครั้ง แล้วก็เล่นได้เข้ากับ ผู้คนในทีมนะครับก็ทำให้หลายคนมองว่าโอกาสของพี่ตองเนี่ยคงจะน้อยลงแน่ๆเลยแต่ผมเห็นจากภาพการฝึกซ้อมของพี่ตองเนี่ยสีหน้าแววตาเขายังคงมุ่งมั่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีรายงานจากทางฝั่งญี่ปุ่นมีนักข่าวของญี่ปุ่นผมก็ได้ถามที่เขาดูการฝึกซ้อมของซัปโปโรเนี่ยเขาบอกว่ากวินเขาทุ่มเทเต็มที่นะครับและก็ไม่มีคำว่าท้อใส่เต็มร้อยในการฝึกซ้อมเพื่อรอรับโอกาสที่กำลังจะมาถึงผมมองว่าโอกาสของกวินน่ะฟุตบอลถ้วยได้รับแน่นอนนะครับถ้าฟุตบอลถ้วยโชว์ฟอร์มดีและช่วงนั้นซูเกโนะผลงาน drop ลงก็มีโอกาสที่จะแย่งได้แต่ตอนนี้ตรงนั้นต้องอยู่กับปัจจุบันพี่ตองต้องเร่งฟอร์มแล้วก็เร่งโชว์ฟอร์มให้เต็มที่และรักษามาตรฐานที่ดีเอาไว้นะครับแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ใหม่ๆของทีมแต่ดูภาพของการฝึกซ้อมเนี่ยพี่ตองมุ่งมั่นจริงๆนะครับแล้วก็ยังคงยิ้มได้ซึ่งในภาพนั้นก็มีแฟนบอลชาวไทยไปให้กำลังใจพี่ตองกันเยอะมากๆซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะเขาต้องการกำลังใจอยู่แล้วไม่มีนักบอลคนไหนแล้วครับที่อยากจะเป็นตัวสำรองเพราะฉะนั้นก็รอติดตามนะครับส่วนซัปโปโรเนี่ยเกมต่อไปจะเจอเชลนันเบลมาเร่ก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่ได้ยากมากมายขนาดนั้นมีโอกาสที่ซัปโปโรจะเก็บสามแต้มได้ก็รอลุ้นว่ามูซาชิซูซูกิที่ทางทีมงานของซัปโปโรเนี่ย ได้ทำการตรวจอย่างเข้มข้น ว่าจะลงได้หรือเปล่าโอกาสลงเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแต่ถ้าลงไม่ได้ก็ถือว่าได้โอกาสพักซูซูกิไปในตัวเพราะว่ายังมีพวกลูคัสเฟอร์นันเดสแล้วก็โคมาอิที่พร้อมจะลงมา standby ส่วนพี่เจชนาธิปพร้อมอยู่แล้วนะครับตอนนี้กำลังกระหายที่จะ assist กระหายที่จะยิงประตูนะอันนี้เป็นสองทีมดังในเจลีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาปิดท้ายเรื่องสีสันกันหน่อยผมเอามาฝากนะครับเกี่ยวกับบทบาทใหม่ของดานโญ่เซียก้าคือปกติเนี่ยคนดูฟุตบอลไทยลีกเราจะเห็นดานโญ่เซียก้านะครับเป็นนักฟุตบอลเล่นแข็งแกร่งอย่างมากเล่นตำแหน่งกองกลางกับทั้งเมืองทองและเพื่อนตำรวจถูกยกว่าเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลต่างชาติที่มาค้าแข้งไทยลีกเก่งที่สุดนะครับผลงานดีมากๆพาเมืองทองเป็นแชมป์ ล่าสุดนะครับอย่างที่ทราบว่าดานโญ่เซียก้าเขาแขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยและเขาก็ได้ไปทำเกี่ยวกับ Academy ของ เอส ซี จี เมืองทองเป็นผู้ช่วยเป็นโค้ชอะไรประมาณนี้นะครับแต่อีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญในตอนนี้ของดานโญ่เซียก้าเนี่ยคือการเป็นพิธีกรในโลกโซเชียลนะครับหลังจากที่ดานโญ่เนี่ยมีคลิปหนึ่งที่เขาไปจัดรายการกับพี่รีซอร์และพี่ต๊อบอะและที่เขาพูดอะไรฮาๆออกมามันทำให้คนเห็นดานโญ่เซียก้าในอีกมุมมองหนึ่งนะครับทำให้มีงานต่างๆเข้ามามากมายและก็ล่าสุดนะครับตกเป็นที่พูดถึงอย่างมากสำหรับดานโญ่เซียก้าเมื่อเขาไปปรากฏตัวในรายการดูมดูมขับนะครับ ไป จัดรายการร่วมกับน้องแนทเกษรินคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับผมไม่ขอพูดอะไรมากรู้จักกันอยู่แล้วนะครับก็เป็นสาวเซ็กซี่ของวงการฟุตบอลไทยนะครับทำเอาหนุ่มตาค้างเลยเขาบอกจัดรายการร่วมกันตลอดทั้งรายการเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ย้ำอีกครั้งว่ารายการนี้เนี่ยเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรรับชมนะครับเพราะว่าผมเข้าไปดูแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะนี่พอสมควรเหมือนกันซึ่งก็เป็นบทบาทที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเฮฮาอย่างมากสำหรับดานโญ่เซียก้านะครับเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ผมว่าแฟนบอลน่าจะชอบนะเขาเหมือนพวกโจอี้กาน่าเลยสำหรับดานโญ่เซียก้าทั้งบุคลิกแล้วก็คำพูดคำจาและผมมองว่าเขาเป็น เป็นต่างชาติที่อารมณ์ดีปรับตัวกับวัฒนธรรมไทยได้เต็มที่แล้วนะครับก็สามารถมาสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนบอลได้เป็นอย่างดีสำหรับดานโญ่เซียก้าผมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยนอกจากงานโค้ชที่เป็นผู้ช่วยใน Academy ของ เอส ซี จี เมืองทองเนี่ยดานโญ่เซียก้าจะถูกออกไปเชิญรายการเฮฮาต่างๆมากมายนะครับไม่แน่อีกหน่อยอาจจะไปออกบริษัทฮาไม่จำกัดอะไรก็เป็นไปได้และผมเชื่อว่าดานโญ่เนี่ยเขาอยู่เมืองไทยยาวนะครับเขารักเมืองไทยเขาผูกพันกับเมืองไทยอย่างมากเวลาเขาพูดถึงคนไทยอะไรต่างๆเนี่ยเขาซึ้งแล้วเขาแบบศรัทธาอย่างมากจริงๆนะครับอ่ะก็เป็นบทบาทที่ผมเอามาฝากกันเป็นเรื่องสีสันเรื่องเฮฮากันนะครับอ่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันในคลิปนี้กับผมต้องพนุวัฒน์อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันด้วยเป็นกำลังใจกับผมต้องพนุวัฒน์วันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ